ใส่อยู่ด้วยกันบ้านสวนแม่ โอ้ ต้องได้รายงานผีเฮือนผีซานแต่ว่ามือจำได้แท้แล้วแม่นมืออื่นเนาะ มืออื่นจะมี จักปีละ สิบสี่โอ้อายุ
ชิมเบิ่ง
อืม แล้วเขาจะต่ำยัง
เอา
กินนี่ก่อนแซ่บๆเลย
ความความหยาบดิโบทุก
โอ้เผาบ้านข้าวหลาม เออไปเฮ็ดเวียกระเบิดได้นี่เนาะเข้าใกล้หลายบ่ได้นะจนระเบิดแตก <laughs> เครื่องฝากของต้นนะผู้ชมไหม
อันนี้
โอ้มีแต่แนวให้มีแต่เฮาผัดบ่มีหยังเลย <laughs> นี่ท่านผู้ชม ในระหว่างเส้นทางการเดินทางนี้มาเจออ่าเขาเจ้ากำลัง อ่าเฮ็ดสวนมัน นี่เนาะใส่กระเป๋าได้ท่านผู้ชมไหมกำลังก้นมันอยู่ในพูละฝากเซละนองท่านผู้ชมแน่บัดนี้จะเห็นอ่าฝากภูตัวนั้นเขาเจ้าจะพากันมาปลูก เออมาขุดมันหรือว่ามาปลูกมันอยู่นี่สวนมันเขาเจ้างามงามเลยแต่ว่าเสียแต่ว่ามากมันมันอยากน้อยนิดนึงเนาะ <coughs> กำลังอ่าพักผ่อนนั่นนี่เนาะ พักผ่อนหย่อนอารมณ์บ้านสวน โอ้คักเนาะบ่มีตูบเลยเนาะเอานี่เลย <laughs> อ๋อกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่ กินเลยเนาะ เออมาพักจังซี่เลย คักเนาะ มีสัญญาณบ่อยู่นี่มีเนาะ โอ้เบิ่งโทรศัพท์ก็ได้ป้อคักเนาะ นอนตามนี้เลย ตามห่มไม้ห่มตอกเลย
อากาศมันเย็น
อากาศเย็นเนาะสบายดีไอ้ โอ้คักแหละเขนปีตรงนี้เนาะ อืมมาช่วยกันบ่นี่ฮะ
แม่นแล้ว
โอ้เอาแห้งกัน
เออแม่นแล้ว
อืมไปได้ได้ได้จักกระสอบแล้วท่าน ได้จักต้นแล้ว
ขายเมื่อกี้ได้ช่องต้นปลาย
ได้สองต้นปลาย โอ้แต่ตอนเช้าเนาะบ่อันนี้ตัวนี้นะตัวไม้อีก
อืม
ทำไมอีก
เอ
มาอีกแต่ทางต้นอีกนะ
อ หักมันบ่อยากใหญ่ไปเลยเนาะคันมันใหญ่แห่งคักเนาะ
เออมันยังน้อย
อืมมันยังน้อยฟ้าวก้นอยากใช้เงิน
ปลูกไว้เด้
<laughs> แม่นแหละ หากระปลูกนี่เนาะปลูกได้จักเดือนแล้วเนี่ยหากจึงก้นนี่
เจ๊ทำไม
เจ็ดเดือน
ฮะ
หกเดือนหกเดือน
หกเดือนเนาะ หกเดือนแล้วเพิ่นก้นนะผู้ชมเนาะก็ถือว่า ผลผลิตนี่ก็ถ้าสมมุติเฮาปาให้ประมาณฮอดขวบปีนี้อยู่มากนี่ใหญ่เลยเนาะ ใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักอีกโอ้มีคนไก่อีกนี่กินไก่บ่นี่นกบ่นี่ไก่ ฮะ
ไก่
ไก่เนาะรวยแม่นบ่อืมก็เดี๋ยวจึมบ่แม่นเนาะบ่แม่นนกเนาะ <laughs> นี่โอ้เครื่องของเพิ่นบ่ธรรมดาท่านผู้ชมเอามาแต่เฮือนเลยมาเพชรประเดกแป้งนัวนี่บ่มีเถียงเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดชั่วคราวเด้นี่ให้ห้อยตามนี่เลยเนาะ เออ <laughs> จากโมงลงมานี่จากโมงลงอีกตาปงนี่ ฮะ หนึ่งโมงสองโมงลงอีกแล้วเนาะ เออพี่น้องกันหมดบ่นี่ฮะ พี่น้องมาเลยเออนี่ <laughs> พี่น้องลูกหลานเนาะเออคู่ผัวเมียไผผัวเมียมันเลยเนาะ เออเอาขอบใจหลายๆเด้อให้ได้ปงหลายๆเด้อ โอ้ไฟนี่ก็ยังบ่ดับอยู่เลยนี่นี่ <laughs> ไป โอ้ อันนี้คือเส้นทางการเดินทางในระหว่างเส้นทางการเดินทางก็เลยพาท่านผู้ชมมาแวะเบิ่งวิถีชีวิตอ่าเป็นหยังเวลาเข้าไปในหมู่บ้านจึงบ่เห็นประชาชนส่วนหลายนี่เขาเจ้าจะพากันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหรือว่ามาขุดมันมาทางไร่ทางสวนคือยามฤดูกาลนี่ก็คืออ่าเป็นช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่ว่าเกี่ยวเข้าหูดเข้าแล้วก็เริ่มมานี่ละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามฤดูกาลท่านผู้ชมอ่ะ โอเคท่านผู้ชมจังใดก็ฝากท่านผู้ชมไปติดตามเส้นทางการเดินทางของบ่าวตุ๊กในต่อหน้าว่าจะเจอกับอ่าสิ่งที่ท้าทายและอุปสรรคอย่างแน่เนาะนี่ท่านผู้ชมมื้อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมยามบ้านตะลิง เนาะอันนี้เป็นบ้านเมียน้อยเมียหลวงมื้อนี้ขึ้นมาเฮือนเพิ่นนี่แหละที่เพิ่นอาศัยอยู่ด้วยกันบ้านสวนแม่
ชวนบ้านเลย
โอ้ กำลังเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้กำลังเฮ็ดบังข้าวลอกข้าวหลามครบสุดเลยมื้อนี้เนาะ เออ
ดึงดึงบัตรนี่
นี่
นะอ่ะบัตรต้มนะเดินเทียบัตรต้ม
เฮ็ดงาน
จบไปแล้ว
อ่า งานบุญกินงะเนาะ
โดย
อืมนี่
เออ
เอาสมอันนี้คืองานกินงะแล้วนี่แล้วมีอ้อยมีมีสังคบเลยนี่พระเจ้าเกียร์มื้อนี้เป็นมื้อตั้งถ้าจะเห็นอ่าฮีตของประเพณีเพิ่นจะแม่นมื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นจะเฮ็ด
อ้าวจ้าโดยก่อนเลย
โดยโดยโดย
เจ้าเออ แรงหอนจ้า
ไป มาเด้อหน้าตาเด้อ
เอาค่ะกินข้าว
โดยโดย นี่
มาจุกมา
มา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  มาเจอ น้องชาย
อืม
เนาะรู้จักกัน เคย ดิ้นเคยกินนำกันเนาะมื้อนี้ได้มาบ้านตะหลิงมาบ้านเกิดของเพิ่นเองเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> อยู่ที่บ้านตะหลิงนะท่านผู้ชมเนาะ อ่าพ่อเป็นแนวโฮมแล้วว่ะ แม่นบ่เฒ่าแก่แนวโฮมบ้านเนาะ
เท่าแก่เท่าแก่ในโฮมแม่นแหละ แม่นแหละ
อืมเป็นเฒ่าแก่แนวโฮมบ้านเมื่อว่า เมื่อกี้นี่ก็ขึ้นไปแล้วนี่เอามาเฮือนเจ้าอยู่เลยได้บ่นี้ได้
โดยโดยโดยจ้ะ เอานี่
<laughs> นี่ โอ้นี่ก็ฮีตคออีกแล้วเนาะนี่เนาะ
มาแล้วบัดนี้กินดิบ่สุบ่กินบ่
อืม โอ้กินกินกิน
ฮะกินนะ
กินกินนี่คือกันกินได้มั้ย
โอ้ขอเทิร์นแนวโฮมครับป่านนี้
มาได้
อ่าเชิญเชิญมามา
สบายดีไหม
สบายดี
<laughs> นี่
เออบ้านสวน
บัตรชอดนี่ละให้
นี่
ฮะ เด้อขออนุญาตไปทางนี้ก่อนเด้อ
อันนี้แม่นี่
โดย
ได้คลิปทางนั้นก้อนพอหน่อย
ต้นหลายคนเนาะสิเซลอยู่
สิแช่เริ่มเลยเริ่มแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เออเฮ็ดถึกมื้อนี้เลยเนาะมื้อนี้วันวัน วันศุกร์เนาะ
เออ
มื้อวันเสาร์
เอาใช้ยังอยู่ในแพงไปฮอดจอดถึง
โดยโดยโดยเออนี่ท่านผู้ชมขึ้นเฮือนต้องมีหีบมีคองเนาะ
จ้าจ้าจ้า
นอกจากว่ามีเหล้ามียาแล้วก็มีนี่แหละข้าวฮะเออข้าวสารอาหารแห้งก็มีครบหมดนี่ตอนนี้มีซีนอันนี้ซีนงัวท่านผู้ชมไหม
อืม
แล้วก็มีผักอ่าแล้วก็มีข้าวต้มนี่ท่านผู้ชมมาเขตชนบทเฮาได้กินนะเขาเจ้าเอามาฮับเฮาเนาะถ้าในเมืองนี่บ่ได้กินได้จังซี่ได้ <laughs> อ่าขออนุญาตบัดข้ามให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยได้เข้าได้น้ำในหลายเด้อจะเจ็บจะจนโชคมาร่ำรวยแข็งแรงให้ฮักให้เพลงกันอ่าอันนี้กินตามมีตามโค้งนะท่านผู้ชมเด้อต้องขอโทษขออภัยนำเนาะอันนี้เหล้าอันนั้นบ่ต้มเองบ่
ผมเองนะ
โอ้
เสียเมื่อบ่เอามากิน
บ่ บ่เอาได้แล้ว
บ่เอาเอาแก้วหนึ่งเอามากินอยู่บัตร
<laughs> ได้แล้วขอบใจหลายๆ
มันมีกระตุก
เอาไว้ครับเค้กเอาไว้ครับเค้ก
มันมีกระตุกหน่อย
อ่า บ่ได้แล้วพ่อเอ้ยบ่เอาก็ได้ขอบใจหลายๆนี่แหละกินตามฮีตตามคองเนาะมาฮอดจอดถึงมานี่ถ้าเฮาบ่มาบุญฮีตคองประเพณีกินงะหรือว่าศัพท์ภาษาลาวเอิ้นว่าบุญอ่าออกไม้สามค่ำกินข้าวไหม้หรือว่าไข่ประตูเล้าภาษาบ้านเพิ่นน่ะสรุปสรุปปีที่ว่าผลผลิตที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือเฮาได้เข้าจักรซ้อเนาะจังซั่นจังซี่เฮาก็ต้องได้รายงานผีเฮือนผีซานแต่ว่ามื้อจ้ำแท้ๆแล้วแม่นมื้ออื่นเนาะ
อืมแม่นแหละ
มื้ออื่นจะมีฮีตคองจ้ำแต่เช้าๆมีเหล้าไห้ไก่โตและมื้ออื่นนี่เนาะ
ฮะ
มีไก่มีหยังคักแน่และมื้ออื่นนี่มาหมดแล้วบรรดาเคยเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วมื้ออื่นนี่ต้องมีเคยมีหยังเออมีอันไก่มีหยังฮับเคยและมื้ออื่นนี่เนาะไปเฮือนนั้นขึ้นเฮือนนี้เนาะอันนี้มันชนเผ่ามังกองบรูมังกองนะผู้ชมเนาะเอ้าเดี๋ยวบ่ตกก็จะขอนั่งลิ้นนั่งลมนั่งเอ็นเว้ากับพ่อกับแม่เพิ่นก่อนเนาะแล้วเป็นจังไดเดี๋ยวบ่ตุกจะเก็บรูปภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านนี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกเทื่อนึงสวัสดีเอาหยังนี่ฮะตำหยังนี่บ่ฮะตำหยังนี่โอ้ตำตำข้าวตำข้าวตำข้าวใส่งาบ่เอออยู่บ้านได้เจ้าฮะบ้านบ้านนี้แหละโอ้ไปเฮียนในเมืองบ่บ่ได้เฮียนโอ้มาคือบ่เห็นซะฮะบ่ไปไปไปตามซอยกันค่อยกันสิตามมาตามตาม <laughs> เอาตามไหมใส่เอาใส่โคกนะเอาใส่นี่เลยป่ะเออไปกรอกรอเลยแหละ <laughs> เอาตามเลยมาเลย
เอาลายเลย จ้าเลยนะ
เอาบ่ตามบ่
ไปเริ่ม
<laughs>
ฮะกินเพื่อเดี๋ยวนี้
เบิ่งนี่ เดี๋ยวเข้านะเขาจะเสียมาต่ำเข้ามางาเข้าใส่งาอืม
อ๋อ
มาเข้าใส่งา
เสือง่าตามตามตามไหนแช่งจุไหน ตู้
เออ
บ่ก็เจ้าแล้ว
เออ
แช่ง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 เบอร์ก็เจ้าละ เบิร์ดให้อายตา
เออ
เอาหมวยให้โจนตะปูนนะมอนนะ ลูกสาวไอ้เมย์บอก
ลูกสาวบ่
โอ้ก่อนก่อนสีเสื้อง่ายนี่ต่ำต่ำตัวนี้ก่อน
อืมต้องได้ตำตัวนี้ก่อนหนึ่งก่อนเนาะ
หนึ่งซุกมาแล้วก็ต่ำเข้าไห้บนนี้คือสีได้ไล่
มาเขาปอกได้ด้วย แล้วก็ก็ไปอยู่
ยานเฮามากบ่
ปบมาแล้ว ไปมาแล้ว
มาแล้ว
เอาลงทุนมาก่อนทำให้ละยังยันได้ละ นี่เลย โอ้ยใหญ่เขาตา
จับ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 
เอาตามช่วยเพื่อน
เอาสุดเลือดสุดอันนี้อันนี้ก็ลึก
สิเลิกสิเลิกผู้สาวผู้นึงมีมากใช่ไหม
เอาตาม เออนั่นนั่นหรอมันคือคืออยู่ด้วยนั่นน่ะ
เป็นเคยเข้ารู้ได้เลยนี่เนาะ
เออหนักหนัก
เฮ้ตามค่อยๆตามค่อยๆมันเฮ้ กล้วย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 ตา
เดี๋ยวนี้ตำฮับเค้กแล้วนี่เนาะ มีของประเพณีเนาะ นะ อืม
ต่ำวันนี้นี่มีมีเฉพาะงานบุญบ่
เอากัน งานไม่ต่ำ
มันมันเฮเนาะ โอ้
นี่
อันไหนมันมันเท่ากันลำๆเลย เออเอาเฮมันเฮยากมันเออแบบแบบใสแห้งความแห้งหน่อยนึง เพราะว่าถ้าว่าเขาเขามีไซส์กำลังแห้งมันจะ
ให้มันเข้ากันเนี่ย
จะมีมุน มันจะมีมุนนะ เขาต้องใช้ ความแห้ง
เหี่ยหมด เหี่ยมันเลย บ้านชวน คักเนาะ อันนี้เนาะระบบทำในนี้โอ้สุดยอดแล้ว เข้ามางา
เนี่ยแต่ผู้สาวไปแล้ว
เข้าเออเนี่ยลูกสาวบ่เนี่ย หลานบ่ โอ้ อันนี้ลูกสาว
เออผู้นี้ลูกสาว เอา
ลูกสาวมายามบ่
เออ เอาผัวแล้ว
เอาผัวแล้วเนาะ
แล้วมายามมายามเฮิดพอเฮิดแมนอยู่ในยามบุญ
ยามบุญเนาะ
และเอ็ดนี้สู้กันกินป่ะนี่ เป็นประเพณีเลย
นี่เขาเจ
เออหีดคอง
ตัวนี้ชีวเสื้อฮีดบ่ เจาะต้องรีดแน่
อืม
เออ ใส่กระโตก
โอ้เสื้อกระโตกแล้วก็อ้ออ้อให้ลูกบ่
ใส่กระโตกนะเนาะ
ให้อ่ะให้ลูกเคยกิน
อืม
อ๋อ
ให้ลูกเคยกิน
ผู้เลอะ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 เป็นลูกเคยนะ ไปแล้วลูกเคย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปลิ้นแล้ว
ไปแล้วเนาะ
อันนี้ก็ลาน
อันนี้หลานโอ้
อืม
อ้าว
อันนี้ยังผู้สาวอยู่เนาะ
เออ
อืม
ตัวนี้เรียกผู้ชาย
โอ้แห้งเนาะแห้ง
<laughs>
แห้งเนาะผู้สาวนะ
แห้งแล้วผู้สาว
เพิ่มเพิ่ม
สาวยังเนี่ยซื้อยัง
อย่าได้ อย่าได้อย่าได้มือเฮ็ดเสือเฮ็ดแนวเด้
โอ้ยอมผมไหม
แหง
ไปยอมในในเมืองบ่
แนวเลิกซื้อเรานะปี ระมืออันไหน
เงิน
เงิน
สาวเงิน
สาวเงินโอ้
โอ
้
มีแต่เงินมีแต่คำ
สาวเงินสาวคำ
คำแย่งให้เลย
<laughs> อืม สาวเงินสาวคำนั่น
เออก็ของแบบมั้ง
เจอเมื่อกล้อ
นานฟังเสียงไก่เสียงอย่างโอ้สุดยอดเลยแล้วนี่ คักลาย
สาวเงินตามเก่งเนาะเจ้าเนาะ
อืม ตำนี้แล้วก็ไปปั้นเลยเนาะมันนี้เนาะ ไปปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนแม่บอกสาวเงิน ฮะ
ไปเฮ็ดเป็นปิ้งแบบเดียวกับกระโตกเนาะไปเนียนเชือกกระโตกบ่
เป็นปิ้งเป็นปิ้งบ่ สปิกสปิกดู
แล้วนี่เขาใช้ไปไปไปเนียนเชือกกระโตก
เออ
เนียนเป็นปิ้งใช้กระโตกแบบเดียวกับกระโตกเลยนะ
อืม สาวเงินบริเฮียนซ้ำเนาะ บริเฮียนหนังสือเนาะแต่เบอร์เรียนบ่
เดิน
อืม จักปีแล้วสาวเงิน จักปีแล้ว สิบสี่โอ้อายุสิบสี่ปีพอดี
สิบสี่ปีย่างย่างสิบแปด
เราสิบแปด <laughs> พอดีใหญ่
เออสิบแปดจังใหญ่ยัง
อืมคนสูงข่าวบาวด้วยได้นี่เลย
กำลังเริ่มเป็นสาวกำลังเริ่มเป็นสาวสาวซ้ำน้อย
กำลังเริ่มเป็นสาวสิบสี่ปีแต่มาสมไปอยู่บ้านนี่แหละบ้านตะลิงนะผู้ชม มามือดองเออมาแม่นมามือบุญนั่นนี่
บุญกินงะ
บุญกินง่ายได้จึงได้เห็นผู้เซ่ผู้สาวได้นี่เลย
พี่น้องเผ่ามังกร
เขามังกร
มีผู้มาล่มแล้วบ่สักสิบสี่ปีมีผู้ผู้มาจีบ บ่มี
บ่มีป่ะยังโสดอยู่ป่ะ
แม่นบ่อายเบิ่งเสือยานมีแล้ว
ใช้เงินนี่เลยป่ะ นี่ป่ะเงินลุง
เสเลยเฮินเจ้านะหลังนี้เลยบ่
นี่เลยเนาะ
โอ้หลังต่อไปพุ่น
พุ่นป่ะ หลังต่อไปพุ่นโอ้หลานหลานเจ้าป่ะ เออไอ้เจ้า
เออเจ้า
เอา
เจ้า
เจ้านู่น อ๋อลือนู่นเจ้านู่น
โอ้มันเละคักแหน่
<laughs>
แห่ลงปานคุ
เด้อนะ
โอ้ดงก้อน
เออที่ลงปานคุที่ลงปานคุ
คุณ
โอ้มีแต่ลูกมันเนาะ
อันนี้ก็เอิ้นว่าเผาแดะง่านะนะเผาแดะง่า
ใกล้ๆกันนะพี่น้องมัด
แดะก็แดะอลีอลอนะ
เขาเด็กงางาเด็กเข้า
ภาษาภาษาถึงเจ้าเอิ้นโดยกันเจ้านะ
อืมอายุ
นะ โดยเยอะ
อายุ
โอ้คือกันกับเผา
โดยเยอะ
คือกันกับเผาตรีเลยภาษาตรีก็เยอะคือกัน
อืม
อืม
อืมคำว่าโดยเยอะนี่มันเอาเอาข้าวเหนียวที่เขานึ่งมานึ่งมาแล้วเอาช่วงยามมันฮ้อนแล้วต่ำซึ่งกันกับปันง่า
งา
เออ ตำแป๊บเดียวก็เฮาตำเข้ากินนี่แหละนะ
กินได้เนาะ
โอเคเราบอกซ้ำนี้นะ
จับเลยเนาะ
ชิมเบิ่ง
อืม
โอ้เหนียวเหนียวเนาะมีความเหนียวเหนียวแป๊ก
ได้เรื่องนี่เนี่ย เหนียวเวลาเขาจะตำนี่
เอา
อืม
อืม
รสชาติดีอ่ะ
ตอนนี้มีท่านได้เสื้อกือ
อืม
เดี๋ยวเขาไปเสื้อกืออีกฮะเจาะตรงไหนบัน
รสชาติกลมๆใช่ฮะ อืมเจ้าตรงกระบาล
อ๋อเอาเอาเอาไปตรงปุ้ย โอ้กระเต้ากระเต้า
ฮ้อนป่ะ กระเต้า
กระเต้า
<laughs> อันนี้ลูกเพอป่ะ
กระมันไง
เออ
อืมกระมัน
มัน
กระมันกระมันลูกเพอ อืมเผื่อสิหนีแบบเดียวกับตังเนาะ
อืม
โอ้โห
หลากหลาย มันมันเย็นๆก่อนป่ะ เออ
แปะน้ำสำไหน
ไปละ
แปะเลยสำไหนโอ้มันเป็นเป้งเลยโอเคได้สำนี้นะ เดี๋ยวมันเย็นๆแล้วเพิ่นก็เอาออกไปเฮือ
ได้เรื่อง
ไปสู่กันกินได้บัด
บ่ได้เฮ็ดเป็นก้อนป่ะ
บ่
ให้แบบนี้เลย
เอาไปมอบบ่เคยคือเอาไปมอบบ่เคยแล้วเคยจะปาดปาดกันกินกับปาดแบบนี้ได้
ข้าวเด็กงาเขาเอิ้นเนาะ
อืมเอาได้งา
ภาษานะเขาเอิ้นว่าข้าวเด็กงาครับสุดยอดเลยนี่ แซ่บๆข้าวดำๆแม่นแหละ
อันสิ่งที่ดำนี่ดำย้อนง่า อืม
เขาจะตำละเอียดข้าวนึ่งอันนี้มาตำเนาะ
เดี๋ยวเขาตำแป้งตำแป้งเห็ดกระปุนว่างั้น
กินนี่ก่อนแซ่บๆเลย
ความความหยาบดิบ่ทุกผม <laughs> เหนียวเนาะแม่เนาะ
เหนียวคักเลยนี่
มันเหนียวคือกันกับมันคือเดี๋ยวกับยางมาต่อยเขา ขออนุญาตชิมอีกบัดนึงติดเจอ
แซ่บเนาะ
กินแล้วมันติดเจอทุกคนเลย เอาเบิ้งแล้วคือว่ามันเป็นตะกินแต่ว่ากินแล้วมันก็แซ่บนะ
เอ็ม
เจาะบ่อยนึงบ่เชื่อบ่เกลือ
ไม่ว่า
บ่มีได้เชื่อเนาะ
มีแต่ใส่งาด้วยเนาะ
อืม
อืม
บางบ้านเขาเอาเกลือเชื่อ เชื่อให้มันรสชาติเข้มๆนิดนึง หลายเผาตีเขาเอาเกลือเชื่อนิดนึง
ไม้ยังอันนี้ฮะ ไม้พางเอามาเฮ็ดยังเอาไม้นี่ โอ้เผาบ้านข้าวหลาม
ไม่เอาล่ะ
เออนี่ท่านผู้ชม
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดซื้อฮีดเนาะ เฮ็ดซื้อฮีดเขาจะจะไปเอาบ้างเยอะแล้วเขาเอาบ้างน้อยๆนะ
เออ บางน้อยๆยาวๆนะเขาจะเฮ็ดได้โถกเข้าใส่ในนั้นแล้วน้ำโถกใส่แล้วก็ เอาไปเผา
เออ
เออ
เอาไม้ที่อ่อนๆเนาะ
ไม้อ่อน
ไม้พาง ไม้นี่พอดีเขาเจ้าเอาไปตัวน้อยๆเขาเจ้าเฮ็ดแค่
เผายังนี่ฮะเผาข้าวหลาม
บางข้าวหลาม
เอ อ เผาเฮ็ดฮับแขกบ่นี่
เออ
แม่นเนาะ
เอาบ่สิเอาบ่เอาเมื่อ
โอ้ได้แล้วขอบใจหลายๆนี่ก็บุจักปีสังใส่ปีสังแล้วเขาให้นี่ <laughs> ทั้งปุ่มทั้งหยังครบหมด
ทั้งปีกได้ทั้งวายได้ทั้ง
ก็จะให้ อืม พี่ข้าวหลามเอ้าสิให้แล้วมันนี่ ไปเลยไปเลย
แล้วเคยนุ่งจอดจะล็อกเลยเคย
ไปเลย
เคยล็อก
<laughs> เป็นยังไง
จับหนู
ซีน หนู
แม่น
เออสิบ่หลาน
แม่น
เออบ่สบายบ่จังมานี่
แม่น
อืมนี่ท่านผู้ชมไปเฮ็ดเวียกระเบิดได้นี่เนาะถ้าเข้าใกล้หลายบ่ได้นะจนนั้นระเบิดแตก
<laughs>
<laughs> บ่สบายได้จักมื้อแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือน
แม่น
อันยังเฮ็ดเวียกอยู่
ยังเฮ็ดเวียก
โอ้เป็นเดือนแล้วยังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะอันนี้ขอลาพักแม่นบ่จังได้มานี่
แม่น ลาพักเจ็ดมื้อ
อืม
วันที่สิบเจ็ดก็ลง
ปัวตัว ไปอีก ปัวตัวเองก่อนเด้อเบิ่งนี่ไปกวดแล้วบ่ไปหาหมอแล้วบ่
ไปกวดแล้ว
เขาว่าเนี่ยเป็นหยัง
แพ้ขี้ฝุ่นเขาให้กินยา
ป้าควรปะแม่มา
โอ้แพ้ขี้ฝุ่น
อันแก้แพ้
อ่ะ มัดอีกแม่
มันแพ้อากาศไปอยู่วิระนะเป็นซองเธอแล้วเป็นตุ่ม
แพ้อากาศ อืม ต้องได้ปัวต้องได้เบิ่งตัวเองได้ ใส่ผ้าอัดปากเลย
ใส่บ่ได้คันอัดหน้านะ มันอันนั้นมันตุ่มมันหึ่นแม่น
เออมันน่าเป็นตุ่ม เออขี้ฝุ่นหลายได้ทางนั้นเคมี ระวังเด้อไปทางนั้นเด้อไปอยู่ทางนั้น อันตราย อันนี้น้องสาวเพิ่นเป็นเก็บกู้เนาะหลายคนก็อาจจะได้เห็นในคลิปที่มาแวะเฮือนน้องสาวเพิ่นตลอดแต่มื้อนี้เพิ่นบ่สบายเพิ่นเลยมาอ่าพักผ่อนอยู่บ้านลาพักเจ็ดมื้อหลังจากนั้นก็สิได้กลับไปเฮ็ดเวียกอีกเพราะว่าเฮ็ดเวียกนำเอ่อต่างประเทศเนาะ
แม่น
เออมันยากๆหน่อยนึงเนาะจังใดก็ให้น้องนุ่งนี่ให้ดีให้เซาไวๆเด้อ
โดย
เออมาฟัดเข้าให้อ้ายเบิ่งอีก <laughs> เป็นนำบ่สร้างครอบครัวนี่บ่จังบ่สบายนี่ เอาผัวซะเด้อไวๆ
จักสิเอาไผ
<laughs> มีแหละเนาะผู้เอาเนาะ เออไปพุ่นผู้บ่าวเก็บกู้เบิด <laughs> เอาให้อยู่ดีมีแฮงสุขมาร่ำรวย อืมให้เศร้าไวๆโอ้นี่
เอาหอที่เอาในเราควางเลยจิน
โอ้ทั้งแม่เพิ่นทั้งพ่อเพิ่นเนาะบ่ธรรมดาท่านผู้ชมเนาะ
เอา
นี่มีทั้ง
ข้าวหลาม
อ่าอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
ว่าไอ้
หวายบ่ โอ้เอาหวายเอาไปสั่งมัดให้เต็มที่เลยนี่ได้ อ่าตัวเครื่องของ
มัดแน่เนาะ
มัดเลยมัดเลย
เออมัดเอ้ย
มัดเลย
เอามัด
เอ้ย
เครื่องฝากของต้นท่านผู้ชมไหม
อันนี้นะบังข้าวหลามที่แบบ
ข้าวกำอันนี้
เออ
ข้าวกั้มบ่
ข้าวกำเฮ็ดนี่เนาะ
เออโอ้คักเลยโอ้ เบิ้งนี่เครื่องของ
บังข้าวหลามที่พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดที่เฮ็ดโคก
<laughs> อันนี้ภาษาเจ้าเอิ้นยังอันนี้
ปัว
กระปัว
อืม
อันไหนเด้
ครา
กระอืมกระปัวกระปัวกระนี่เนาะอันไหนเด้
ทำไม
ตะไม้
เออเป็นน้ำเดียวเอ้ย
โอ้บลอง โอ้ครบมาเลยท่านผู้ชม
ลองหอหรือยัง
มาถ่ายคลิปเอาทั้ง วายทั้งพี่สังให้ครบสุดเลยนี่นี่ นี่พ่อแม่เพื่อนเอาให้แต่เฮานี่
อันนี้นะหาม
มีหอดเหล้าพร้อมเหล้าต้มเอง <laughs> อ๋อแต่เฮาบ่เอาก็บ่ได้เพราะว่าเป็นฮีตเป็นคองของเจ้าน้ำใจได้นี่ได้อ๋อถ้าบ่ฮักบ่เพลงนี่เว้ย
ตอนทุกคนเอ้ย
อ๋อ น้ำจอกหนึ่งก็บ่ได้กินอันนี้ความฮักความเพลงแสดง
แตกมันตัวอ่อนเลย
ยังอันนี้เรา
ถึงความฮักความเพลงเยอะบ่น้ำนี่อันนี้เหล้านี่
นะอันนี้เรา
บ่เอาก็บ่ได้เอาส่งคืนส่งคืนให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ได้ว่ะ ฮีตคองว่าต้องได้เอาเมื่อ
เฮือนในอยู่ในโฮมมัน
เออในโฮมนั่นแหละ เอาให้ โอ้มีแต่แนวให้แต่เฮาผัดบ่มีหยังเลย
อืม
โอ้
เอาเอาเอา เอาเอาไปเลยแล้วบัดนี้
เจาะทงยางนี่ ก็ ทั้งกล้วยทั้งอย่างนี้ ครบสุดแม่เพิ่นจัดการให้มื้อนี้เนาะ เออมาเฮือนในบ้านนะผู้ชม
ยามแม่ ยามแม่บ้านพระจัดการเรียบร้อย
ยามแม่บ้านเพิ่นจัดการให้เรียบร้อย <laughs> เครื่องของ ครบสุดเลย มีทั้งอ้อยมีทั้งสารใหญ่มีทั้งกล้วยครบเลยมื้อนี้เนาะ แม่เพิ่นจัดให้โอ้ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อถ้าเฮาเราบ่มีหยังฝากต้อนให้เจ้าได้นี่เด้อ มีแต่ถ้าเจ้าฝากต้อนแต่เฮานี่มาสุดหน้าได้ไหมเด้อ มาสุดหน้าก่อนสิหา เอาเครื่องเอาของมาให้ได้ไหมเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ๋อบ่อันนั้นดอก
ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเด้อ โอเคครับสำหรับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับบัตุกซีเรียเดินทางกลับปูนละอ่าเมืองนองในระหว่างเส้นทางการเดินทางกลับเมืองนองก็อ่าเจอกับหมู่บ้านใดหรือว่ามีกิจกรรมใดที่ว่าอ่าน่าถ่ายหรือว่าน่าตื่นเต้นมาตุกสิเก็บรูปภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเนาะเพราะว่ามามื้อนี้ก็โดยบังเอิญเลยตั้งใจว่ามาพาสีหอมมาเบิ่งเฮือนของญาติพี่น้องทางบ้านตะหลิงเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตแต่ว่ามาบังเอิญเจอเพิ่นกินงะหรือว่างานบุญประเพณีของเพิ่นก็คือบ่ต่างหยังกับงานอ่าของฮีคนลาวเฮาหรือว่าผู้ไทยก็คืองานบุญออกไม้สามค่ำเนาะหรือว่างานอ่าไขประตูเล้าของชนเผ่าบรูเฮาหรือว่าเป็นงานบุญปีใหม่ สรุปเนาะสรุปอ่าผลผลิตในการปลูกข้าวปลูกน้ำอย่างต่างๆเนาะที่ประตุกได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นบทเรียนเป็นความรู้แล้วก็แบ่งปันความสุขให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรายการทางช่องวิถีลาวนี่บ่น้อยก็หลายท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่ตุกขอกล่าวคำว่าสบายดี